กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เกษตรกรหลายพื้นที่พบเจอนะครับ เนื่องจากว่าการปลูกที่ต้องเผชิญกับโรคเชื้อรา แบคทีเรีย หรือว่าศัตรูพืชที่รบกวนแล้ว ก็ทำให้ผลผลิตที่ออกมาตกต่ำครับ ขายไม่ได้ราคา กระทบต่อการส่งออกข้าวไปยังตลาดโลกครับ ซึ่งทีมนักวิจัยจากสถาบันนาโนเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้ค้นพบอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์นะครับที่มีคุณสมบัติช่วยให้กับข้าวเจริญเติบโตได้ดีครับ จึงต่อยอดให้กับเกษตรกรในจังหวัดกำแพงเพชรนำไปใช้จริง นอกจากจะได้ผลผลิตต่อไร่ที่น่าพอใจแล้วนะครับ ยังช่วยลดต้นทุนการผลิตอีกด้วย ติดตามจากรายงานของคุณพงเมธล่องเส้งครับ
สัมพันธ์ตาลานเกษตรกรตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เทสารละลายนาโนซิงค์ออกไซด์ผสมกับน้ำ ก่อนคนให้เข้ากัน แล้วนำรากของต้นกล้าจุ่มลงไป จากนั้นนำไปพักไว้ในตะกร้า เพื่อนำต้นกล้าที่ได้ไปดำในแปลงนา ซึ่งเธอนำวิธีการนี้มาใช้เป็นครั้งที่2แล้ว หลังจากใช้วิธีการเดียวกันนี้ในครั้งแรก ปรากฏว่าข้าวเจริญเติบโตได้ดี ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิม
จากเดิมที่ปกติเราจะได้อยู่70ถังอะไรนี่ต่อไร่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ประมาณ90ถังถึง100ถังต่อไร่ มันดีกว่ายังไงเหรอ ก็อย่างมันเป็นโรคขอบใบแห้งอะไรเงี้ย มัน จะเอาอยู่เลยไง ถ้าเราพ่นตัวนี้ไปมันจะไม่เป็น จะไม่ลามด้วย
แปลงนาสาธิตด้วยวิธีการหว่านอายุการงอกประมาณ2เดือนแปลงนี้ แสดงให้เห็นการเจริญเติบโตของข้าวอย่างชัดเจน ระหว่างการหว่านด้วยเมล็ดพันธุ์ปกติ ที่จะพบว่าต้นกล้าไม่สมบูรณ์ลำต้นและใบมีสีเหลือง อัตราการงอกต่ำ ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่แช่ด้วยอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์จะได้ต้นกล้าที่มีอัตราการงอกสูง ความแข็งแรงสมบูรณ์ของต้นกล้ามีมากกว่า และยังช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกร อนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของปุ๋ยและสารเคมีให้กับเกษตรกรได้เยอะเลยทีเดียวครับ เพราะจากเดิมที่พวกเขาเคยเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ตกไร่ละ 800 บาท แต่ปัจจุบันสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเหลือเพียงไร่ละ 100 บาทเท่านั้นครับ อนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ถูกค้นพบโดยทีมนักวิจัยจากสถาบันนาโนเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งเป็นอนุภาคชนิดเดียวกันที่ใช้ในยาคาลามายแก้ผื่นคันจึงไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ไม่มีสารตกค้าง สำหรับประโยชน์ด้านเกษตรกรรมพบว่าอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์มีคุณสมบัติช่วยในการเจริญเติบโต ต้านทานโรคจากเชื้อรา และแบคทีเรียได้ดี เมื่อนำเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าลงไปแช่ในอัตราส่วนอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ 15 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร หรือฉีดพ่นให้ทั่วแปลงนา จึงได้ขยายผลไปยังหลายพื้นที่การเกษตรนำร่อง ซึ่งหมู่บ้านข้าวนาโนเทคโนโลยีนาบ่อคำจังหวัดกำแพงเพชรถือเป็นที่แรก หัวหน้าโครงการวิจัยการเพาะปลูกข้าวโรงเรียนนาบ่อคำวิทยาคมยอมรับว่าช่วงแรกเกิดอุปสรรคในการชักชวนให้เกษตรกรนำไปใช้ เนื่องจากอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์มีราคาถูก หลายๆ คนจึงไม่เชื่อมั่นในประสิทธิภาพ แต่สุดท้ายผลตอบรับก็ออกมาดีเกินคาด
ผลตอบรับจากเกษตรกรดีมาก คือรอบที่แล้วที่ลงไปเนี่ยเราลงไป 36 ไร่ค่ะ ตอนนี้ก็เลยเปิดจริงๆ คือของร่วมกับทางลาดกระบังนะคะ เปิด 100 ไร่ แต่ตอนนี้ยอดที่ ลงชื่อเข้ามาคือเกินกว่า 100 ไร่ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็น สิ่งการันตีได้ว่าประชาชนแถวนี้คือเกษตรกรเนี่ยเขาค่อนข้างจะให้ความสนใจ
สถาบันนาโนเทคโนโลยีคาดหวังให้งานวิจัยนี้ช่วยแก้ปัญหาข้าวด้อยคุณภาพ เกษตรกรขายข้าวได้ราคาต่ำ และอาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกข้าวของไทย ซึ่งขณะนี้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามได้ก้าวมาเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดโลก นอกจากนี้ยังเตรียมต่อยอดพัฒนางานวิจัยไปยังพืชเศรษฐกิจหลักอื่นๆ เช่นมันสำปะหลัง ยางพารา และอ้อย พงเมธล่องเส้ง ไทย PBS รายงาน